จากคลิปที่แล้วเราได้รู้จักชื่ออาชีพต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าแต่ละอาชีพมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักหน้าที่ของแต่ละอาชีพกันนะคะ เด็กๆตั้งใจดูนะคะ เพราะคุณครูจะให้เด็กๆเล่าให้คุณครูฟังนะคะ ว่าเด็กๆชอบอาชีพไหนมากที่สุด และเมื่อเด็กๆโตขึ้นเด็กๆอยากประกอบอาชีพอะไร อาชีพแต่ละอาชีพมีหน้าที่อย่างไรบ้างนะ คุณครูมีหน้าที่ให้ความรู้กับนักเรียน คุณหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้ นางพยาบาลมีหน้าที่ดูแลคนไข้ ตำรวจมีหน้าที่ดูแลประชาชนจับโจรผู้ร้าย ทหารมีหน้าที่ปกป้องดูแลประเทศของเราให้ปลอดภัย ช่างตัดผมมีหน้าที่ตัดผมและตกแต่งผมให้สวยงามและสะอาด ชาวนา ชาวนามีหน้าที่ปลูกข้าว ทำนา ถ้าไม่มีชาวนาเราก็จะไม่มีข้าวกินกันนะคะเด็กๆ พ่อครัวมีหน้าที่ทำอาหารอร่อยๆให้เรารับประทานค่ะ วิศวกรมีหน้าที่ออกแบบ ตึกและอาคารต่างๆค่ะ พ่อค้า แม่ค้า มีหน้าที่ขายของในตลาดให้เราไปซื้อมาทำอาหาร ช่าง ช่างมีหน้าที่คอยซ่อมแซมต่อเติมสิ่งของต่างๆที่ชำรุดและเสียหาย นักดับเพลิง มีหน้าที่คอยดับไฟช่วยเหลือบ้านเรือนที่โดนไฟไหม้ บุรุษไปรษณีย์มีหน้าที่ส่งจดหมายส่งพัสดุ หมอฟันมีหน้าที่ดูแลฟัน เด็กๆคนไหนที่ไม่ชอบแปรงฟัน ฟันผุเป็นแมงต้องไปหาคุณหมอฟันนะคะ เด็กๆฟังทันไหมคะ ว่าแต่ละอาชีพมีหน้าที่อย่างไร ถ้าเด็กๆฟังไม่ทัน เด็กๆย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงนะคะ แล้วเด็กๆเลือกได้หรือยังคะ ว่าอาชีพในอนาคตที่เด็กๆใฝ่ฝันอยากเป็นคืออาชีพอะไร อัดคลิปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพที่เด็กๆอยากเป็น ส่งให้คุณครูชมบ้างนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อน แล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายจ้า